ฮัลโหลเคยซื้ออะไรแล้วเจอแบบพวกของปลอมมีป่ะคืออย่างนี้คือเรานี่แบบเป็นลูกค้าของแป้งแป้งแป้งยี่ห้อเนี้ย มานานมาก เนี่ย คือเพื่อนเราแล้วก็แบบเพื่อนๆในวงการที่แบบเป็นช่างอะไรเงี้ย เขาก็มีตัวเนี้ยปะปนอยู่ในกล่องเครื่องสำอาง ตัวเนี้ย แต่ปรากฏว่าพักหลังๆเนี้ยเนื้อแป้งมันแบบ มันไม่ดีมันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนมันแบบมันดูเลวมันดูแบบ มันไม่ติดทนแล้วก็ รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยจะระคายเคืองหน้ามาก จากแบบว่าจากแบบใช้ร้อยคน แล้วก็ไม่เคยแพ้ร้อยคน กลายเป็นว่าแบบใช้ร้อยคน มาแบบ เออคันแบบครึ่งต่อครึ่งหรือว่าแบบมากกว่าครึ่งอย่างเงี้ย ก็เลยแบบก็เลยถามถามไปกับคนที่รู้จักเนี้ยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับแป้งแป้งยี่ห้อนี้หรอเนี้ย ฮะ ปรากฏว่าตอนเนี้ย เขาบอกว่าไม่มีของปลอมของปลอมมาระบาด อีเหี้ย แป้งแป้งพับมึงยังปลอมกันและปลอมแบบปลอมได้เนียนมากเลยนะมันจะมีขายทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็น เอ่อในเน็ตหรือว่าในพวกแบบ เขาเรียกว่าไงในตามตลาดนัดตามร้านแบบขายอุปกรณ์เสริมสวยอะไรเงี้ยมันจะมีปะปนอยู่ก็เลยบอกเฮ้ยทุกคนถ้าเกิดแบบใช้แป้งยี่ห้อเนี้ยอยู่ให้ให้ระวังเพราะของปลอมมันเกลื่อนโคตร นะจุดสังเกตของมันก็คือ เนี่ย เนื้อแป้งมันอะจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดถ้าเกิดใครเคยใช้อะรู้พอแกะออกมาใช่ไหม อีตัว สุอ่ะของปลอมของปลอม ของปลอมอีโลโก้ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยชัด มันจะเป็นจางๆนะ แต่ถ้าเกิดเป็นของแท้ อีตัวตัวโลโก้เนี้ยจะคม เนี่ยอีตัวโลโก้เนี้ยจะคม สังเกตง่ายๆเลย เห็นไหม เนี่ยความคมชัดมันจะต่างกัน คราวนี้ใครใช้แป้งยี่ห้อเนี้ย พวกมึงต้องระวังนะเว้ยจริงๆเจอของปลอมแล้วแบบแพ้หนักมากไง แต่เนี้ย บอกได้เลยว่าเป็นลูกค้าเขามานานแล้วแบบ กูก็เกือบไปด่าบริษัทเขาเลยเด้อ จริงๆแต่ขอประจานประนามพวกที่มันก๊อปเลยนะอีห่าไม่มีปัญญาทำมาหากิน เด้อ เลวมาก เดี๋ยวของปลอมแบบเนี้ย ไปโยนทิ้งอีสัตว์ ไปเผา และอย่างเวลาสังเกตของปลอม ให้ดูตรง ตรงเนี้ยตรง คิว อาร์ code นะ มัน คิว อาร์ code ของแท้เนี่ยมันจะจางๆ ตรงเนี้ย ตรงเส้นตรงเนี้ย มันจะจางๆ แต่ของปลอมมันจะคมชัด เนี่ยนะตรงเส้นนี้ตัวลายเนี่ย โอเค แค่นี้แหละมาบอกว่าของปลอมมันมีอยู่จริงอย่าไปหลงเชื่อนะพวกมึง